เคยเรียก taxi แล้ว taxi ไม่ไปปะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว EP ที่ 95 เรื่องแรกที่จะมาอ่านชื่อว่า taxi drone คุณกำลังมีปัญหากับการที่ taxi ไม่ยอมไปใช่หรือไม่ ปัญหาที่ taxi กี่ครั้งก็จะส่งรถหรือไม่ก็เติมแก๊สจริงๆแล้ว taxi ต้องรับผู้โดยสารทุกคนนะครับจำไว้เลยนะว่ามันมีมาตราที่
What?
93 แห่งพระราชบัญญัติการจราจรทางบกปีพศ 2522 ไว้นะครับ สรุปให้เลยก็แล้วกันว่ากฎหมายนี้มีอยู่ว่าถ้าเกิด taxi ไม่รับเราเนี่ยเราแจ้งเขาได้นะครับแล้วเขาจะโดนค่าปรับก็ง่ายๆก็แค่จำป้ายทะเบียนเขาไว้แล้วก็แจ้งความได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็มีแอปมีเบอร์โทรอะไรที่สามารถติดต่อไปได้นะครับเพื่อแจ้งพวกนี้ก็ทำนะครับทำเลยเพื่อให้ taxi แบบนี้มันหมดไป ในขณะที่บ้านเรายังหัวเสียกันกับการที่
Yeah!
taxi ไปเติมแก๊สอยู่นะครับเมืองนอกเขามี taxi บินกันแล้วณการประชุมสุดยอดรัฐบาลโลกนะครับในเมืองดูไบ Matter Al Tayer นะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของระบบคมนาคมในเมืองดูไบได้ประกาศในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะดำเนินการใช้งานเจ้าเครื่อง ehang 184 ในระบบการขนส่งมวลชนไอ้เจ้า ehang 184 นะครับมันไม่ใช่
Huh?
taxi ธรรมดานะครับแต่ว่ามันเป็น drone ใช่ครับ drone ที่แบบบินถ่ายรูปกันนั่นแหละครับคือเทคโนโลยีเดียวกัน
Oh.
แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อจะไว้ขนส่งคน 1 คนนะครับแล้วก็สามารถรับน้ำหนักสัมภาระได้อีก 1 ใบ โดยการชาร์จ 1 ครั้งนะครับสามารถบินได้ถึง 30 นาที แล้วก็ระยะทางไกลกว่า 50 กิโลเมตร อีกทั้งยังสามารถบินสูงได้ถึง 3.5 กิโลเมตรเลย โดยเจ้า drone ตัวนี้นะครับถูกเปิดตัวครั้งแรกในงาน Consumer Electronics Show ที่ลาสเวกัสนะครับแล้วมันก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนมากมายอย่างที่บอกไปนะครับมันคือ drone เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันไม่มีคนขับมัน auto ทั้งหมดเลยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังมีการส่งสัญญาณไปคุยกับศูนย์ควบคุมนะครับเป็นการดูแล 2 ชั้น แต่ก็ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเกิดอันตรายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเงี้ยเครื่องนี้มันสามารถถูกโปรแกรมให้ลงจอดในที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันเห็นว่าปลอดภัยได้ทันทีเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายผู้ที่ใช้งานคือมันเจ๋งมากเลยนะครับนอกจากที่ไม่ต้องเรียก taxi แล้วเนี่ยยังไม่ต้องกลัวรถติดด้วยนะครับอันนี้อาจจะเป็นทางออกของอนาคตก็ได้นะซึ่งแต่ก่อนคนเขาคิดถึงแบบรถที่บินได้ใช่ไหมแต่ drone นี่แหละอาจจะเป็นรถที่บินได้ แต่คิดถึงค่ามิเตอร์คงแพงน่าดูนะครับไม่งั้นเขาคงไม่เริ่มอย่างประเทศที่โคตรรวยอย่างดูไบนะแต่สำหรับเมืองไทยนะครับแค่พี่รับผมไม่ต้องไปเติมแก๊สก็ดีใจแล้วข่าวที่2ครับชื่อว่าแม่บ้านเปลือยมาข่าวที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับทุกคนน่าจะรู้จักกับอาชีพแม่บ้านแล้วนะครับก็เป็นอาชีพที่ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศหรือบ้านเรือนเรานะเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายและก็ไม่ได้เสียเกียรติอะไรเลยนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าแม่บ้านนั้นไม่ได้เงินเดือนเยอะนะครับแต่ว่าในข่าวนี้แม่บ้านเจ้าเนี่ยเขาได้เงินเดือนเยอะมากเผลอๆเยอะกว่าพนักงานออฟฟิศหลายๆ
Oh.
คนที่ทำงานตำแหน่งดีๆนะเอมิลี่นิโคลส์นะครับคุณแม่วัย
Oh?
25 จากเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษเนี่ยเธอได้ทำงานเป็นแม่บ้านที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเธอนั้นใส่ถุงมือยางในการทำงานแม่บ้านครับเอาแล้วถุงมือยางมันแปลกยังไงใช่ไหมเพราะว่าเธอสวมใส่แค่ถุงมือยางครับที่เหลือไม่ใส่เลยเลยโอ้พออ่านแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มอยากมีแม่บ้านมาทำความสะอาดที่บ้านเพิ่มสักคน2คนเลยนะครับเนี่ยแต่คิดไม่ไกลครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขามาทำงานแม่บ้านจริงๆนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศอะไรเลยเพราะเหมือนมันมีบริษัทเว็บไซต์เนี้ยซึ่งแบบว่าเขาจะรับจ้างให้ผู้หญิงต่างๆเนี่ยสามารถไปทำงานเป็นแม่บ้านได้โดยการเปลือยเนี่ยนะครับแล้วก็จะได้รับค่าจ้างที่มากกว่าแม่บ้านปกติถึงหลายเท่าก็สำหรับพวกที่แบบว่าชอบการเปลือยนั่นแหละนะก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศอะไรนะแค่ชอบการเปลือยก็อันนี้เป็นตลาดที่เขาไปตอบโจทย์เอมิลี่ก็พูดนะครับว่าฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยที่ต้องมาเปลือยทำงานมันรู้สึกสบายเสียด้วยซ้ำเวลาเคลื่อนไหวและไม่มีเสื้อผ้ามารบกวนแถมยังเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับฉันมากๆเลยล่ะก็ยังมีการสัมภาษณ์เธอเพิ่มเติมนะครับว่าการทำงานแบบนี้เนี่ยลูกค้ารู้สึกยังไงเธอก็ตอบว่าพวกเขาให้ความเคารพฉันพอสมควรเลยนะแล้วพวกเขายังช่วยเหลือถืออุปกรณ์ให้ฉันอีกต่างหากแถมยังเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆแม้เป็นผมผมก็ไปถือให้ใกล้ๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ม็อบไม้อะไรก็แล้วแต่นะก็แบบ
Huh? What? Uh-oh.
ได้ครับเดี๋ยวช่วยครับต้องการอะไรไหมครับก็เป็นธรรมดาของสุภาพบุรุษนะครับต้องช่วยถือให้สุภาพสตรีใช่ไหม แต่เธอก็ไม่ใช่โสดนะครับคือเธอมีสามีมีลูกแล้วด้วยนะครับก็เป็นอาชีพที่แปลกประหลาดอีกอาชีพหนึ่งก็แล้วกันก็แน่นอนว่าคนรอบข้างของเธอต้องห่วงโดยเฉพาะสามีของเธอนะครับห่วงว่ามันจะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วพวกเพื่อนๆและครอบครัวของเธอก็สนับสนุนให้เธอทำสิ่งที่เธออยากทำนะครับแล้วก็สามีของเธอก็โอเคด้วยแล้วเขาบอกว่าเขาให้เธอทำเพราะว่าเขานั้นเชื่อใจ
Oh no!
โดยค่าใช้จ่ายนะครับในการจ้างสาวๆพวกนี้ไปทำความสะอาดนะครับอยู่ที่1ชั่วโมงละเกือบ 3,000 บาทเลยนะคือเยอะมากถ้าเปรียบเทียบกับค่าครองชีพในประเทศอังกฤษอาจจะไม่ได้ถือว่ารวยล้นฟ้าอะไรแต่ก็เยอะอยู่ดีนะครับและด้วยความที่ว่าทางบริษัทเขาให้ใส่แต่ถุงมือยางใช่ไหมแปลว่าเขาจะถูกจำกัดงานที่ทำได้ด้วยนะครับงานไหนที่มีสารเคมีหรือความสกปรกที่เยอะเกินไปก็ไม่ต้องทำโอ้โหทั้งได้เงินเพิ่มแล้วก็ไม่ต้องทำงานหนักด้วยนะครับโอ้โหนี่มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกปะเนี่ยใครรู้จักกับงานอะไรแปลกๆแบบนี้นะครับลองคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างเลยนะเรื่องสุดท้ายครับชื่อว่าปลาแห่งประวัติศาสตร์ถ้าพูดถึงปลาน้ำจืดที่ตัวใหญ่นะครับทุกคนอาจจะนึกถึงปลาบึกที่หาได้แถวแม่น้ำโขงนะครับเพราะว่าปลาพวกนี้น้ำหนักมากถึง
Huh?
100-200 กิโลกรัมเลยแต่วันนี้จะไปดูปลายักษ์ที่ต่างประเทศกันบ้างคือมีชาวประมงคู่นึงนะครับเขาได้จับปลาดุกเวลส์หรือว่า Wels catfish ได้ในที่แม่น้ำบ๊อบคือมันตัวใหญ่มากนะครับเพราะว่ามันยาวถึง 3.68 เมตรและหนักถึง 187.5 กิโลโดยตอนแรกที่เขาจับปลาขึ้นมาได้เขาโอ้โหดีใจมากนะครับฉลองขายได้แพงแน่ๆแต่พอผ่าปลาดูข้างในครับกลับต้องช็อกเพราะว่าเขาเจอกับซากกระดูกมนุษย์เฮ้ยปลาดุกกินคนลองนึกสภาพว่าว่ายน้ำอยู่แล้วก็โดนปลาดุกงาบหายไปทั้งตัวเลยโหดกว่าปลาฉลามอีกปะโดยการเอาโครงกระดูกไปตรวจสอบนะครับค้นพบว่าคนที่ตายเนี่ยเป็นคนที่อายุประมาณ
What?
20 กว่าปีแล้วก็ได้ค้นพบกับเครื่องเหมือนเครื่องรางเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นของทหารนาซีแปลว่าปลาตัวนี้ครับได้กินนายทหารคนนี้ไปตั้งแต่ปี 1940 จากการชันสูตรปลาเพิ่มเติมนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้บอกว่าปลาตัวนี้มีอายุมากถึง 90 หรือว่า 110 ปีเลยทำให้ปลาตัวนี้กลายเป็นปลาที่อายุมากสุดในสายพันธุ์ของมันเลยด้วยความที่โครงกระดูกนี้นะครับถูกปลาเนี้ยย่อยมันนานมากนะครับทำให้ไม่สามารถตรวจสอบ
Oh?
DNA หรือว่าอาการตายของทหารคนนี้ได้นะครับไม่รู้ว่าไอ้ทหารคนนี้เขาตายก่อนแล้วปลาถึงมา งาบกินไปหรือว่าทหารคนนี้กำลังว่ายน้ำอยู่แล้วปลาก็มากินไปนะครับปลาที่ใหญ่ที่สุดที่เพื่อนๆเคยเจอตัวใหญ่เท่าไหร่ครับหรือมีอาชีพอะไรที่คิดว่าแปลกกว่าแม่บ้านเปลือยและคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับที่เมืองไทยจะมี taxi โดรนกับเขาบ้างก็ลองมาคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับก็จบแล้วครับกับรายการบอสอ่านข่าว EP ที่ 95 นะครับเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับถ้าสำหรับใครที่กด subscribe แล้วแต่ยังไม่กดปุ่มกระดิ่งเล็กๆนะครับกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยจะได้รู้เป็นคนแรกเลยเมื่อผมโพสต์คลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, watch me whoop whoop. Turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.